แม่ค้าก็ต้มไว้เฮือเปื่อยดีเนาะพี่น้องคน
ซื้อตีนงัวหางงัวเจ้านี่บ่มีผิดหวังจ้ะ มีลูกค้ามารอซื้อหลายเลยจ้า นี่คุณนายพี่น้องเฮ็ดเมนูนี้เฮ็ดง่ายอยู่เดะ
คือมันไอ้อันนี้มันสุกอยู่แล้วแบบ
แม่น
เฮ้ย
เต็มระบบครับ
พอนี่ขายจักบาทเราต้นทุนร้อยห้าสิบบ่คิดค่าผงชูรสน้ำปลา
อืมพริกยั่ว
อ่าพอเชิญแซ่บ
อืม โอ้ลืมเป่าวางยาเนาะ
บ่ต้องเป่าพอ
ฮ้อนบ่ ฮ้อนเติบอยู่ด้วยลูกเอ้ย
สวัสดีค่ะ น้องมะลิและคุณพ่อ
ๆเอ้ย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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องมาลีสวัสดีแฟนเขาเร็วลูกอ่าสวัสดีค่ะ
พ่อลูกอ่อน มือไม้อ่อนลูก
หนูชื่อเด็กหญิงมาลี
กดไลค์ให้หน่อย เออกดไลค์เออ
เยี่ยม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  เยี่ยมพี่น้อง
พี่น้องอันเลามักเฮ็ดท่าอันกดอันนิ้วโป้งเฮ็ดเยี่ยมนี่ตั้งแต่อยู่ในท้องอยู่เด้อจ้ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปอุลตราซาวด์รอบใดเลาก็เฮ็ดมือเป็นยกนิ้วโป้ง น้องมะลิ สวัสดีป้าๆน้าๆหน่อยลูก
มาลีหน่อยสวัสดีด้วยจ้า
มื่นตาเด้อจ้ามื้อนี้นะ ผู้ใดอยากเห็นน้องมะลิมื่นตา
นี่จ้า ตาตีบผู้เจ้าตาตีบ
เจ้าตาตีบ
เจ้าตาตีบ
ถ้าเบิ่งน้องน้องมะลิกำลังพ่อจับเลยอยู่ค่ะเพิ่นกินนมฮากะแล้ว เตรียมสินอนรอบแลง
กำลังสิกินอีกกินนมหลายพี่น้องกินนมบ่อิ่ม
เดี๋ยวแม่ทรายจะพาไปเฮ็ดกับข้าวจ้า
ตอนนี้ช่วงนี้อากาศหนาว
เอา เอานอน โอเคค่ะ
นอนบ่ลูก
นอนเด้ออีหล่านอนเด้อ นี่ค่ะ เราเป็นพ่อลูกอ่อนที่ใช้ได้มากค่ะ
ขออนุญาตครับคุยกัน
เลี้ยงลูกดีดี พี่น้องมาทายเบิ่งจ้า มื้อนี้พ่อน้อยมีเมนูอิหยังเบิ่งแหน่อีพ่อเฮ็ดไว้เป็นตารักตารัก
ฮะ
<laughs> อีพ่อเฮ็ดหยังไว้นี่แม่ <laughs> น่ารักแท้แม่ปัง
สวัสดีค่ะ
ทำหน้าที่นึ่งข้าว เอายกมาโชว์กันนะแม่ พ่อเฮ็ดอิหยังไว้
มื้อนี้เราสิเฮ็ดอิหยัง
วันนี้เราจะกินตีนวัวค่ะ
ต้มแซ่บ
พ่อสิกินต้มแซ่บหรือกินอ่อม
ฮะ
พ่ออยากแบบต้มแซ่บหรืออ่อม
เอาต้มแซ่บแล้วลูก
อ๋อ ต้มแซ่บ
จัดสูตรกินเลยเด้อ
โอเคค่ะ อ่า พ่อน้อยมาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง สู่คู่สู่คนครับไปเอาโฮชิคือครับนี่นะ
คือเฮ็ดไว้น่ารักแท้ตีนเพิ่น
เพื่อนนั้น ฮะ ว่า ว่าเป็นอันฮักเอาตักเบอร์มากูดมากเลยมาเสียบไม่นี่สนอยาลมพัดไปเสียบขามัน
อันนี้แม่ปางนึ่งข้าวไว้ท่าแล้วค่ะ
นี่แหละครับ แนวกินมื้อนี้ก็ได้ กำลังอุ่นเข้าพอดี
ค่ะ
เดี๋ยวละเอียดโคซะก่อนเนาะลูก
โอเคจ้ะ
ลอกเอาซะก่อน แม่ค้าก็ต้มไว้เฮือเปื่อยดีเนาะพี่น้องคนน่ะ
ซื้อตีนวัวหางวัวเจ้านี้บ่มีผิดหวังจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยู่แถว
พอ
ห้วยผึ้งบัวขาวเขาวงเนาะพ่อเนาะ
พอถามเพิ่นอยู่เด้ว่าแม่ค้าอยู่สิเลออยู่
เออเลาอยู่บ้านใด
อยู่ห้วยเพิงลูกเพิ่นบอก
อืม
ผมไปตลาดห้วยเพิงดุๆคือมีเห็นซั่นเนาะเราว่าเราลงค่ำจังหน่อยอยู่ห้วยเพิงสี่โมงกว่า
แม่นมื้อวานทรายอั่น เห็นแล้วเราก็มาวางของ
นั่นล่ะสี่โมงกว่าแล้ววะ
จ้ะ
สักกันย้อน
ผู้ใด อั่น อยู่แถวนี้ไปซื้อได้เด้อจ้าแม่ค้า คันนั้นก็อยู่ตลาดนัดบัวขาวมีเจ้าเดียวเนี่ยค่ะ
<coughs> ข้าวมัน
แบบว่าตีนหางมันสิใหญ่ใหญ่อวบอวบแล้วเลาก็เฮ็ดมาดีจ้ะ
น่ากินขนาดเด้พี่น้อง
สะอาดสะอ้าน
เปื่อยกับเปื่อยพอดีแซ่บเลยเด้นี่
อันนี้พ่อก็จะเลาะเอากระดูกมันออก
หักเอาเลยมีได้บ่ลูกคือเห็นมันร้อนเลย
เอาแม่ <laughs> อืม แล้วเราก็สิมาซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้น พ่ออย่าเฮ็ดตอนน้อยหลายเด้อ
บ่เอาตอน
ยามต้มมันจั่งบ่หดค่ะ
ตอนสีใหญ่บ่
จ้า เพราะว่ามันเปื่อยมาแล้ว
ได้ตัวแต่พอจะเถอะ
ตีนละจักบาทเกาะ
ตีละแปดสิบโลนี่นะ
อืม ตีนละแปดสิบพี่น้อง
แม่น
พอซื้อค่ะ
เพิ่นลดเธอพร้อมเด้ สอง สองตีนร้อยห้าสิบจ้า
สองตีนร้อยห้าสิบมาแล้ว
ครับครับเอาอยู่ครับว่ะ แถวนี้ก็ร้อนเอาสักก่อน
ลูกค้าประจำเราเลย
อันนี้แม่ปางก็สิเตรียม หอมแดง
อีหล่าลงมาบ่ได้แล้วช่วงนี้
กระเทียมมะเขือเคียค่ะ
บ่ได้ลงมาเนาะเรือนยายล่ะ
โอ้ ลงมาบ่ได้แล้วลมเบิ่งแหน่จ้า ใบตองกล้วยสอยหมดละ
ตาแฮ่งตีบพี่น้องเอ้ย
<laughs> มื้อนี้เลามึนตาโซแล้วเดะ <laughs>
คันเว้าแหมพ่อใหญ่น้อย แม่นมาเบิ่งข้อยแหม แน่แน่กินนมอยู่กับแม่น
อ๋อก็
คั่วอีหลีเนาะ
โอ้
กำลังเริ่มเลียวเห็นแล้วตอนนี้
พี่น้อง ระหว่างนี้สิพามาชมสวนตาสมจิตค่ะ มีลูกค้ามารอซื้อบักหลายเลยจ้า นี่พู้นน่ะ เก็บอยู่เต็มสวนเลยจ้า ตาสมจิตจะมีรายได้เข้าซุมื้อเลยเด้อจ้า นี่เพิ่นเก็บยอดผักบักบวบกับหน่วยน้อยมันค่ะ กับดอก
ก็กินทางพิษเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ข้าไปเก็บผักซอยอันที่เคยอยู่วังยาพี่น้องเลย
<laughs> ม่วนคักค่ะ
พี่น้องมาซื้อผักน้ำเพิ่นเพิ่นเก็บผู้เดียวก็มีทันละมานี่ก็เลยว่าว่างนี่ไว้สักก่อนครับ
อือฮึ
วันนี้เรามาซอย เนื้อตีนโง่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
สองเขียงเด้อ
มีเพลงเถอะลูกขอยืนเอาเสะเทาะยังละครับ
บ่มักมันพ้อบ่คักสงสัย
โอ้แม่ใส่ว่าเอาใหญ่บ่ลูก
ใหญ่จักหน่อย
เอา
เอาว่าเส้นบ่ครับ
เอาใหญ่พอดีคำค่ะพ่อ
ซ้ำนี้เนาะ บ่ประมาณนี้ล่ะเนาะ
ซดเต็มช้อนกรึบ
ใหญ่หลายมันกินเนี่ยเนาะ
อือจ้า
นะพี่น้องโอ้ยมอง
นึกว่ามะลิกรีด
มองหนังมันคักขนาดนี้ยำกึบกึบกึบ
ใส่ใส่สูทเก่าบ่ครับ
ชุดเก่าไส
อาร์เซนอลไหมครับ
อู้ ทรายมีเสื้ออาร์เซนอลสี่ตัว
<laughs> สมเป็นเสียใจดอกมีแต่เสียทำหมดล่ะ เอาเสียผาตำไปใส่หมดไหมครับพี่น้อง
ให้อีพ่อเฮ็ดเองเลาเฮ็ดบ่ได้เดะต้มแซ่บอะ
ว่ามีจักวิธี
อืม
สู่พอกินรถ
เออ บ่มีปัญหา
กันอะไรเฮ็ดได้พอจัดการ
<laughs> ข่าเด้อจ้า ข่าเหลือง
ระวังเลยครับไปครับ
จ้า เว้าให้แต่พี่อ๋อม <laughs> บ่หันมือเจ้าของ
สับตะไคร้
เอ้าพ่อ
โอ้โห
มันถีบไหมลูก
หนังเด้งหนังเด้ง
มันไม่ตาย
อืมหนังมันเด้งพึดไป
นี่แหละครับ อุปกรณ์วัตถุดิบสมุนไพรเฮาครับผม
หอมแดงนี่ก็ต้องทุบด้วยจ้ะ ทุบบุก
หอมแดงกระเทียม ทาซอยพอย่างเท่ครับผม <laughs>
มันยังมันยังได้แรงครึ่งอยู่ลูก
คือเก๋าแท้
เออเรายืนท่านี้มันได้แรงครึ่งอยู่เด้
ป๊าดหลาหลายแล้วครับพี่น้องครับผม
โอ้ปะนะ
ร้อยห้าสิบบาทเต็ม
ยังมักหลายได้
อันนี้เรา
หัวเนี่ย
พี่น้อง
เราสามารถชิมได้เลยบ่นี่ครับพ่อ
ได้แล้วได้ลูกกิน
หรือหรือว่าควร
ได้ซิมมีเป็นเพิ่นมันเขาเอ็ดสุกมาหมดแล้วลูกสุกมาตรฐาน
มาแต่
เราไปเฮ็ดส้มตีนวัวก็ได้เดะนี่
จนเปื่อย หวายคันเอ็ดเป็นพอก็จะเอ็ดอยู่มันเอ็ด
เฮ็ดเป็นแล้วเนาะ
บ่เอ็ดมื้อหน้าเดี๋ยวพอละซื้อมาใหม่เนาะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เอาไหมใส่สิ
โอ้
ซอยแล้วแล้วได้พี่น้องบัดนี้
เอิ้นลูกน้องมา
อันนี้อาหารมะเข็ม
โอ้โห
แจ็กพอตแล้วมื้อนี้
มันพ่อแบ่งให้มันได้บ่ครับพ่อครับ
เดี๋ยวพอเราห้องหามจะอยู่มุมเลยตอนนี้เข้ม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 เร็ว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 ด่วนจึ๊ดอ่ะ
เบื่อ เบื่อ
แต่ว่าแล้ว
นี่ครับ
นั่งไหม
บักเข้มนี่บอกให้รอกะกะรอเด้ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหยุด
เดี๋ยวรอรอชมการแสดงครับ
โอ้กินสองคาบแล้วมึง
มันจะพาไปก่อนเนี่ย
เนี่ยข้างมานี้ มานี้ก่อน
เนี่ย
นั่งลงดีๆเนี่ยหิวติหิวปะเออเอามือมาก่อน
<laughs>
ไปไปกิน
นี่พี่น้อง
คือขาแม่
ถือว่าพ่อน้อยสอนได้ดีคักขนาดครับ
ขั้นได้กระดูกมันเลยมีกินอยู่นี่ด้วยครับพี่น้องมันคาบแล้วก็เรามือไว้ถ้ากินอยู่เฮิน
ค่ะ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ตามความตะกะเบิ่งแหน่เอ้าเอ้า
เอาเถอะหลานจะกลับมาไหมโอ้ยไปเย็บตะเกียพักคน
โอ้เอ้า
โอ้เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วครับอืม
เราต้องเอาเครื่องมาคั่วก่อนเด้อจ้ะมันจะได้หอมหอม
บ่เอามือขูดเหรอครับไม่ใช่
อืม
โอ้
เครื่องเยอะมาก
หม้อน้อยเกินไปแล้วบ่
บ่ดอกจ้ะพอดี บ่เป็นหยังมันเหลือหม้อเดียว บ่ทันได้ล้าง ข้าวโพดมันหอมหอมก็พอแล้วจ้ะอย่าให้มันไหม้เดะมันสิขม โอ้ เสีย
หม้อร้อนร้อนเนี่ย คันสมมุติว่าเราเทน้ำลงไปช้านี่ คันเรา ตอนเราเทลงไปน่ะ เหล็กมันสิงอเลยเดะครับทราย
แม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวนะใส่น้ำหลาย
ลวงน้ำเด้อ
ลวงดอกตำ
<laughs> เว้าไปซั้นล่ะวะ กะบ่ได้ได้นำ
นี่เนาะอันนี้บักหลายนะ
เรียบร้อย พอดีลูกพอดีสำนี้ละ
เสียบไป
เออพอดีน้ำพอดีตอน
รอน้ำเดือดเนาะครับ
ปรุงหม้อไว้เลยก็ได้จ้ะ เกลือค่ะ เอาเป็นหยังคือบ่มาใกล้ใกล้หม้อ
เอา เอาอยาก เอา เอา
มันก็บ่เห็นเครื่องปรุงแหม โอ้
โอ้ย เอา เอา เอาใส่ใส่ครับใส่
เป็น ตากล้องมาจักปีละ
โอ้ย ก็อยากถ่ายอั่น
บ่บ่บ่
คันก็อยากถ่ายทรายเตรียมมันเตรียมเต็มโตเนาะ
อืม
โอ้ ใส่เกลือพี่น้องใส่เกลือ <laughs>
ฉันก็งง
เดี๋ยวนี้แม่
ผงชูรส
แม่พัฒนาใส่ไปสองช้อนเดะครับทราย
เอาช้อนครึ่งไปก่อนซะ
แต่ว่าผงชูรสนี่ใส่หลายบ่แม่นว่ามันสิแซ่บเดะครับ มันสิโพดก็
มันสิใส่
มีเดะครับ
รสดีนำหน่อยหนึ่งจ้ะ เพิ่มความนัว แล้วก็มีมะขามเปียก
บักขามดองบ่นี่ครับ
น่าจะแม่นจ้ะ มะขามแม่ตู่เอามาส่ง
เดี๋ยวนี้นี่ของดองเราหลายเนาะครับเนาะ
แม่นแม่ย่ามาดู๋ไหมมาหาหลานดู๋ <laughs> มายามใดเลาก็ได้แนวมาต้อน ช่วงนี้กินปลาดู๋จ้ะเลาไปสูบสระดู๋
<laughs>
มันส้มแรงบ่นี่ บ่ปานใดดอกมั้งสี
จั่งใดต่อนี่ครับทราย
ก็รอน้ำเดือดจ้ะ
<laughs>
หือ
พี่น้องเพิ่นถามไหมครับว่าพ่อน้อยมีลูกสาวอีกบ่พะนะครับทราย
บ่มีดอกค่ะแต่ว่า <laughs> บ่เอาหลายก็ได้เอาค่าดองมาหลายหลาย
<laughs>
เป็นแม่ลูกอ่อนเดะมีลูกติดหนึ่ง
แม่นแนวได้ลูกเอ้ยครับ
เอ้ยแน่พ่อบอกว่าบ่แม่นแนวอย่าหาเว้าเล่น
เออแม่นแนวลูกเอ้ย
<laughs>
ไอ้ตั้มก็สินั่งไห้
จักผู้ใดสิให้ล่ะวะ
พิษหีดของโบราณมีดีกระดอได้
น่ะ <laughs>
โอ๊ยเว้าบาปจ้ะ
มีดี
โอ้ ช่วงนี้หมาแถวนี้สนุกกินเลยครับพี่น้อง ฟังทางพู้นบักเข้มกำลังแฮ่นครับพู้นครับ
แหม ข้ามไปอี อีปีอันนี้
นี่ครับ กำลังแฮ่นกระดูกด้วย ด้วยความสุขครับผม
เบิ่งแหน่พี่น้องอันแตงโมมันเกิดอยู่นี่ละมองอันคือมองล้างถ้วยนี่นะ
มันเป็นพันธุ์แบบนี้เนาะครับพ่อ
อัน มีได้ลูกสาวเจอฮ้อนเยอะมันสุกแล้วล่ะพ่อไปเคาะเบิ่งดังปกๆแล้วเพิ่น
บ่ ซอยน่ะหิว
โอ
ว่า
้
คันดังปกๆมันมีสุกเด้มันต้องดังปุกๆส่ำนี้ล่ะกำลังเคิงพี่น้องมามากินแตงโม
ใช่ต้องให้ต้องไปเคาะพ่อค้าขายแตงโมได้นี่
อืมแต่ว่าหวานเด้อนะ
นั่นเห็นบ่ซายบอกแล้วว่ามันหวาน
ขนาดมีทันสุกหวาน
อือ
คันสุกสิส่ำใดวะติครับ
ปุ๊มีได้เสิร์ฟปุ๋ยเสิร์ฟเด้อพี่น้องปล่อยธรรมศาสตร์
ทรายอยากนะจ๊ะเพราะว่า
กินแตงโมเด้อพี่น้องครับ
แตงโมซื้ออั่นบ่ได้กิน ถ้ากินไปกินของอีสานบ้านดงน้อยเด้อบาดนี้ แม่ตู้ปลูกบ่ปีนี้
บ่มั่นใจครับแซ่บบ่น้ำเดือดอั่วๆแล้วครับ
น้ำเดือดเราก็ใส่อันนี้ลงไปจ้ะ อันตำระวังเด้อบ่บ่ได้ต้มโดนเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดเมนูนี้เฮ็ดง่ายอยู่เดะ
คือมันไอ้อันนี้มันสุกอยู่แล้วไหมครับ
แม่นค่ะมันสุกแล้วก็แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่า อั่น พี่น้องซื้อมาแล้วมันมีความเปื่อยหลายส่ำใดแล้วเด้อจ้ะ คันบ่ทันได้เปื่อยก็ต้องเอาโดนจักหน่อย แต่เจ้านี้เพิ่นเฮ็ดเปื่อยดีแล้วจ้ะ
อันนี้มาจากห้วยเผิ้งบ่ครับ
เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ล่ะค่ะเขาเจ้า อั่น อยู่ห้วยผึ้งนั่นล่ะอืมพี่น้องสดแซ่บแท้มะเขือเคียใส่ลงไปเลยค่ะจะได้นัวๆใบบักกูดใส่ทีหลังเด้อจ้ะแต่อันนั้นมันเป็นอันที่เราคั่วแล้วนี่จ้าบทบาทที่สำคัญของตำ
อืมถ่ายให้ต่ำแหน่ครับทรายปกติมีแต่ผู้ถือกล้องบ่ไปสารว่าครับพี่น้องเฮ็ดแนวกินบ่เป็นก็ยังขี้ร้ายก็ล้างถ้วยช่วยหมู่อยู่เดะครับพี่น้อง
เป็นอยู่จ้า แต่ว่าหมายความว่าแต่ละคนมีแนวถนัดไผมันไอ้ตั้มเลาถนัดล้างหม้อล้างถ้วยจ้ะ
แหมพี่น้องใส่เนาะ <laughs>
เนาะ
จ้าบ่ต้องเอาใหญ่คักเด้ออยากใส่ใบกะเพราไหมคะ
ต้มผัดแตกเลยบ่
พ่อว่าจั่งใดครับพ่อบ่ค่อยนั่นปานใดเดะผัดกะเพรา
เอาแบบ original นัวๆ
แม่นๆครับ
สิทอดบักพริกไปโรยต้มแซ่บค่ะ
เอาเอาเอาเธอเธอมันลุกเนี่ย
ตอนมันมีความเกรียมจักหน่อยค่ะ
บ่เดะนะทรายมันจะไปสุกพอดีอยู่ข้างนอกครับ
เอ้ยจะใส่โลดมันใส่ต้มแซ่บมันยังมีความหอม
แม่นแต่ว่าส่ำนี้มันพอดีแล้วเดะ
อื้อ
<laughs> เอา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 ตามเอาตามสเต็ป
โอ้ย บ่ทันได้
ผู้เจ้าล่ะเอา
เปลี่ยนสีอยู่แหม
<laughs>
โอ้ไปล้างหม้อ
บ่มันก็คล้ายๆกับเจียวกระเทียมอะนะมันจะมาสุกอยู่ข้างนอก
ก็รู้อยู่แต่อันนี้มันต้องเปลี่ยนสีมันจั่งสิหอม
อ๋อเดี๋ยวนี่ครับพี่น้อง
นี่มาเบิ่งมาเบิ่งงั้นขอรอมันเย็นจักหน่อยก็สิไปบี้ๆให้มันกรอบๆ ได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง พู้นน่ะ มันก็สิหดลงอยู่เดะค่ะจักหน่อยหนึ่ง ป๊าด เครื่องแน่นแรงเลยจ้ะ
ก็แซ่บอีหลีเดะครับ
วันนี้เราจะกินแบบหม้อไฟนะจ๊ะ ผู้ใดอยากใส่แบบกะเพราหรือว่าใบผักหอมเปรย์ก็ได้เด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้ทรายเอาแบบ original
อันนี้เขาเอิ้นว่าเมนู
ต้มแซ่บค่ะ เดี๋ยวเอาบักพริกมาใส่ก่อน
หอมห่วยๆครับพี่น้อง
เป็นต้มแซ่บต้องใส่อันนี้ค่ะ
เฮ้ย เต็มระบบครับ
ปรุงหม้อจ้า แล้วก็ไปบีบบักนาวหวดอยู่หม้อไฟอีกทีหนึ่ง
โอ้ยเลยเป็นตาแซ่บแท้ลูกมาเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน พุ่นนะมื้อนี้มากินต้มแซ่บตีนงัวครับพี่น้องพุ่นนะ
หม้อนี้ขายจักบาทเราต้นทุนร้อยห้าสิบ
ว้าย
บ่คิดค่าผงชูรสน้ำปลา
ขายอยู่บ่ลูก
เอ้า สองเก้าเก้า
<laughs>
ไปพอ
ครับเชิญประธานพิธี
เดี๋ยวนะ
อย่าให้ถึงมือใด
จุดจุดว่างนี้เนาะลูกเนาะ
อือ เอ้าพ่อก็จะเป็นย้านติดแล้ว
ติดแล้วโอ้ติดไว้เถอะวะ
แอลกอฮอล์เนาะ
นี่
อ๋อลืมค่ะ
ลืมหยังครับ
ว่าสิซีดน้ำปลาใส่ให้มันหอมจักหน่อย
พอแล้วลูกสำนั้นย่ามันเค็ม
แต่ว่ารสชาตินั้นนัวได้แล้วค่ะ แต่ว่าเราสิเพิ่มความหอมซื่อ บ่ได้เฮ็ดแนวกินโดนลืมหน้าลืมหลังเว้ย
โอ้หอม
อืม
หอมมะขิดเผาหอมใบมะกรูดหอมข่า
บ่ได้ใส่ใบกะเพรา มื้อนี้เป็นแบบ original นะ
มันยังแต่ดอกมันลูกเอ้ยไม่ได้
บ่ ใบกะเพรานั่นทรายบ่มี
บ่
กะเพราใหญ่
อืมพริกยั่วๆ
อ่า พอเชิญแซ่บ
อืม จัว
ปื๊ย
แจ๋วบาดนี้
อืมตบท้าย
อันปรุงแยกนะคะ คัน คันใส่ในหม้อนั้นยามเราไปอุ่นเที่ยหนึ่งมันสิขม
แจ่วขมตั้งสิเลยล่ะลูกตั้งนี้เนาะ
ตั้งนำโลด
ป๊าดโถหนาวๆจั่งซี้กินหม้อไฟนี่ได้อรรถรสอีหลีเดะเนาะครับเนาะ
มาเด้อครับพี่น้องบาดนี้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ
พอได้ช้อนแล้วบ่
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับนี่มากินต้มแซ่บ ปรุงลงมาใหม่ๆฮ้อนๆยังมาจุดไฟขึ้นอีกอยู่พี่น้อง ฮ้อนตื่มขึ้นอีกแล้วต้องได้เป่าสักก่อน
ลมหนาวก็เป่าแทนแล้วพ่อเอ้ย
<laughs> บ่
เห็นจั่งซี้แล้วคิดฮอดร้านเหล้าเลยครับ
เนาะ
<laughs>
เป่าขึ้นก็เย็นพี่น้องเอ้ย
เป็น เป็นจั่งใดครับพ่อ สมได้ใจบ่ครับ
สุดยอดพี่น้องมาได้ครับแซ่บอีกดี
อืมฮ้อนเด
ใส่หูอยู่ใส่อันเป็นแม่ม่านอยู่กำไหม
้ โอ้
โอ้แม่ลูกอ่อน
ยเอา
เอาตอนใดตอนใดก็ได้บ่จ้ะ เป็นไดพอใส่บักนาวเข้าไป
แซ่บเลย จวดขนาดเลยถึง
บ่ผิดตัวนี้
มีพิษ เพราะว่ามันก็เป็นตีนงัวคันตีนควายกินไม่ได้
อืม แซ่บอีหลี
กับเจียวขมกันนะพี่น้องมัน ถึงกระเทียมพร้อม
แจ่วขมมันตั้งแต่มื้อนั้นบ่นี่ครับพ่อ
สามสามมือได้พี่น้องมารีใส่เคิ้นเสื้อหอมเสื้อเลยแต่งแต่งรสสดรสชาติใหม่ครับ เพิ่มบีเข้าไปอีก
โอ้ย
แนวนี้เลยพี่น้อง
เป๊ะ แรงอ่ะ เพราะว่าเรากินก๋วยเตี๋ยวเราเลยหิว
ใส่เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังแหน่แม่ปางไปทางใดครับ
แม่อยู่กับน้องมะลิจ้ะ เพราะว่าแม่รองท้องอะ <laughs>
มาเด้อยายปางเอ้ยมาลีเอ้ย
เดี๋ยวกินนี่อิ่มสิจี้ข้าวไว้ท่าแม่แม่ว่าอยากกินข้าวจี่
พี่น้องทุกคนก็มาเด้อครับมาแซ่บๆนำกันนี่
นั่งใกล้ๆกันจ้ะ มันหนาวเราต้องนั่งใกล้ๆกัน
สุดยอดเลย
ไม่ไกลได้ครับ
<laughs>
โอ้ลืมเป่าวงยาน
บ่ต้องเป่าพอ
ฮ้อนบ่ครับพ่อ
<laughs> ฮ้อนเติบอยู่ได้หรวย
อืม ใช่อยากกินน้ำร้อนหลายคักจนว่า เป็นกระเพาะอาหารอักเสบอีกรอบหนึ่งจ้ะ ย้านน้ำนมบ่มาค่ะ
ตอนนี้น้ำนมก็มาหลายแล้วเนาะ
หลายแต่ว่า มะลิก็กินบ่พอมะลิกินหลาย
เสิร์ฟนมผงซอยครับน้องมะลิ
จำกับอันนี้เด้อแซ่บ
ครับ อืมแซ่บอีหลีครับ
เป็นไง
อืม
ปิดไว้พอ
ข้าวแห้งพี่น้อง
ข้าวนุ่มอีหลีเลยพ่อ ข้าวนุ่มแซ่บ
อ่อนตลก
อืมนุ่มกว่าทุกปีอะ
สายพันธุ์นี้หกเจ็ดปีแล้วได้พอไม่ได้เป็น
แม่แต่ลูกรู้สึกว่าปีนี้มันมันนุ่มแซ่บแรงหรือว่าทรายกินข้าวแซ่บ
ใส่กินข้าวแซ่บนำพร้อมครับ ใส่บ่ได้กินข้าว
บ่ได้กินข้าวเหนียวมาเป็น
บางคนเพิ่นก็ว่า สามปีเปลี่ยนครั้งนึงเพราะว่ามีเปลี่ยนแล้วมันอ่อนอยู่ มันเก่านี่ละวะ บางเธอเปลี่ยนไปบัดยันไปถือข้าวแข็ง <laughs> ง่ายเด้เนาะพี่น้องกินข้าวแข็ง ถนัดจำ
แจ่วขมเราคือได้มาตรฐานอยู่ครับ
น้องมันหมักมาสามมื้อแล้ว <laughs>
ขมนัวดีดิ
อืม
ตายก่อนครับ
สิ้นบ่ได้เอามาถิ่มใส่หม้อไฟ
มามาหลานพอดี
เขาแรงแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เออกินข้าวแรงอะเด้ ใต้สามันส้นมาขายเนื้อโอ้ขายดีตรงนี้มดมีเด่นมามาซิมใหม่พ่อใหญ่นี่
มาซิมให้แหน่
นี่ครับ
โอ้ยยังเขาตาว่าสิมาล้างน่ะ
มาซ่อนอยู่หั่นอ้าย
เพิ่มทุน มา
ตาแดงอีกทีเลยว่า สั่ง ลม
มากินข้าวใหม่อีพ่อนี่แซ่บคัก
อืม มาลองเบิ่งมาลองเบิ่งตาย คือขายขายมันเท่ามื้อนี้
เฮ็ดอันนั้นขายเนี่ย
มัดมีดิน
ขอขออย่างประทานอีกน้อย
บ่ โอ้
เขากำเขาดำเขาว่าเลาะหาซื้อมือโลสิบโลละสิบหกสิบเจ็ดบาท
เห็นอยู่หรอปะ เดี๋ยวอยู่
เขาเปลือกเลย
อย่าเอามาไก่เด้อเขากำนะ
หึ
โลละสิบโลละสิบเจ็ดบาทโลละสิบหกบาท เขาไม่สิบเจ็ด เขาเก้าสิบหก
เขากำนะ
โอ้ผมว่ามันเป็นคาตัวนี้ผมว่า
อ้ายเอาช้อนกับจานมา
อีหยังล่ะแนวกินเป็นอยู่
ต้มแซ่บตีนวัว
มาเขามามานั่งรอพ่อใหญ่นี่
ขายงัวบ่กินก็จักสิวางได้ล่ะ
ชิมจะคำนี่แหละพอดีพ่อใหญ่นี่เอาเป๊กให้บังหัน
เออมาทางพี่มันพี่น้องจังสีเห็นนำทางนั้นมันมาเห็นมันบัง
เสียยังก่อน เสีย เสียยังก่อนเสียนกบ่
โอ้เออแมนแมนแมน เสีย
โชว์เอาเนื้อกันเลย
นก เอ่อรถแมคโคร
เพิ่นเลยลิ้นนั่นนั่นให้ ลิ้นเราให้เบรกบักตุยนึง
เอาอ้ายขายบักพริกนำติ
เอาพริกแม่เฒ่า
อืม
เอามาอันนี่เอามาเลาะน้ำเพิ่น
อืม
อืม
เอาย้ายไปใส่
เลี้ยงหลานเหรอเนาะคนมีหลาน
เอาหลาน
อืม
เป็นไงเขาท่าบ้าง
เป็นได
นี่เหี้ยเตาครับเนาะ
เดี๋ยวสิเปิดร้านอาหารคาราโอเกะ
ห่วย
นี่แก้วขม
บ่ได้ดอกพ่อใหญ่หน่อยบ่วางไม้ไว้ เดี๋ยวไปน้ำหมู่แล้วก็ร้องผู้เดียวอยู่
นักร้องบ่จ้างเด้เพราะว่าเอาอีพ่อ
พ่อใหญ่หน่อยผู้เดียว
อืม
แต่ก่อนมันจะมีตู้คาราโอเกะครับ
แม่
แต่จะจอดตู้
อยู่ไหนแม่น
ตาม
ผมก็
ส่วนหมู่บ้าน
ในการน้ำน้ำตู้และตู้หยอดเหรียญผมมักจังซั่นผมบ่มักแบบมีเด็กมาหลายๆเดี๋ยวมันมันนายมันมันขอกิน <laughs> เขาอยากคุยกันแต่ธุระเขาพี่
โอ้ตัวทีมได้คนพี่น้องเบิ่งเลย
เอานี่ไล่สดบ่นี่
ไม่ว่าแล้วก็ถ่ายคลิปนี่ละ
บ่
อืม
ข่อยเฮ็ดคือบ่แซ่บแม่นนี่วะ เมื่อวานยังได้ตีนบักใหญ่หนึ่ง
เจ้าเฮ็ด เจ้าเฮ็ดจังได
อ๋อ
สี่ตีน
เฮ้ยก็ถามหลักสูตร
เฮ็ดจั่งใดอะ
โอ้ จักต้องเข้าไปแอบส่องในคลิปซะก่อน
อืม
แต่สมงัวก็เฮ็ดนำกะถินน้อยนะสมงัวก็ได้
อ้ายต้องเอาเครื่องไว้ขัวก่อน อ้ายอยากให้มันแซ่บ
โอ้สิแม่นบ่ได้ขัวจักอย่าง
แม่
ใส่สด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมขัวก่อน
อืม
ให้มันหอมหอมอ้ายก็เทน้ำจวกลง
ขนาดต้มบักเปื่อยแล้วบัดบัดเอามาเฮ็ดบัด บ่คักแท้เนาะวะ
อืมมื้อหน้าถือมานี่
ลองไหม
อื้อหือ กินได้ส่ำนี้ก็ดีคือกันเนาะอันข้อยกินน่ะกินบ่
สดคำใหญ่ๆสดคำใหญ่ๆพี่น้องมึง
กินเยอะแล้วอ้วน
กินแล้วบ่นอนโพด
อืม
กินแล้วบ่นอน
บ่
ปิดร้านแล้วจั่งกินข้าวแหมปิดร้านสองทุ่มจั่ง้ซี้
โอ สองทุ่มปิดบ่ตาย
มันก็เมื่อยเนาะเป๊กแหน่อิหยังแหน่
ไปได้อันร้าน ไข่แน่ไรเติบไปเออเอาให้ดีให้เศร้า
ไคแหน่อยู่แต่ว่าจั่งว่า ได้ขายยามมื้อแลงซุม ซุมลูกค้าก็สั่งเดะบัดทีนี้สั่งเนื้อยามมื้อเช้าก็โอ๊ะคันสิบโลสิเอามาให้อยู่ก็เด้ <laughs> ยายนั่นเว้าใส่เลาเลาเออซั้นเอาสิบโลแล้ววะยายอิหยังวะ
อืมได้ยังคุมทางโมซิบว่ามันประสุบ่
อยู่หน้าโรงเรียนน่ะ
คุณยาซุมอะไรอยู่มั้ง
แถวหน้าโรงเรียน เรียนทรงโมเดิร์นบ่
เรือนหลังงามๆแม่นบ่
อยู่โรงเรียนอาจารย์อิหยังเกาะ
โอ้อันอาจารย์บุญท่านบ่ อยู่มุมน่ะบ่
แผงฤทธิ์บ่วะ
อืม
เออเออนั่นแหละ
ผัวเรา
คนเดียวกันบ่
หลังเดียวกันแม่นหัวเล่าแพงฤทธิ์อาจารย์แพงฤทธิ์
สั่งเนื้อต้มกับเนื้อก้อย
ก็เดี๋ยวฝากคลิปพี่น้องก่อน
อย่างละสิบ
ข้าจะคุยเดี๋ยวเพลินอยู่ ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่
เพื่อนเขาเนี่ยอ่อนข้างหนึ่ง
ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาครับ
ครับ
ฝากร้านไหมอ้าย
มาแซ่บๆนำกันเด้อครับ
ครับครับครับ
เอา
ฝากร้านขายซิมอะ
เต็มที่เลยหลานอยู่มออย่างเลย
<laughs>